สวัสดีนักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเลย ครูชื่อครูเตยนะคะ เป็นครูผู้รับผิดชอบรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในระดับชั้นประถมนะคะ วันนี้นะคะครูเตยจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการล้างมือ 7 ขั้นตอนนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดของเรานะคะ นักเรียนจำเป็นต้องอยู่บ้านในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเปิดเทอมเดี๋ยวเรามาค่อยเรียนด้วยกันที่โรงเรียน แต่เดี๋ยววันนี้ครูเตยจะมาสอนเรื่องการล้างมือ 7 ขั้นตอน ให้นักเรียนใช้ในการอยู่บ้านและใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ การล้างมือบ่อยๆนะคะ จะเป็นการช่วยลดการสัมผัสของเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ การล้างมือจะช่วยลดแบคทีเรียที่สะสมอยู่บริเวณมือของเรา และงดการสัมผัสบริเวณใบหน้า ดวงตา และปากนะคะ เพื่อไม่เป็นการนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเรา เดี๋ยวเราไปดูคลิปการล้างมือกันเลยนะคะ
ล้างมือ 7 ขั้นตอน 1. ใช้ฝ่ามือถูกัน 2. ใช้ฝ่ามือถูหลังมือ 3. ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ 4. ใช้หลังนิ้วถูฝ่ามือ 5. ใช้ปลายนิ้วถูฝ่ามือ 6. ถูนิ้วหัวแม่มือ 7. ถูรอบข้อมือ ควรล้างทุกครั้งก่อนทานอาหารและหลังเข้าห้องน้ำนะคะ
เดี๋ยวมาดูคลิปขั้นตอนการล้างมือเป็นรูปแบบเพลงกันนะคะ
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี
เป็นไงคะ จากการดูขั้นตอนการล้างมือจากวิดีโอคลิปที่คุณครูให้ไว้แล้ว นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ และยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ นักเรียนสามารถล้างมือบ่อยๆได้นะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายเราแล้ว และไปไหนนะคะ ยังต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ และงดเลี่ยงการไปที่ชุมชนแออัดนะคะ หรือว่าในสถานการณ์ที่มีผู้คนพลุกพล่านนะคะ เพื่อป้องกันโรคนะคะ แล้วเปิดเทอมนี้เราจะได้เจอกันนะคะเด็กๆ